เชิญ
อะไรของมาส่งเหรอ
เชิญแล้วอ่ะขึ้นไหมขึ้นมาขึ้นมา
ไหน ไหนไหนไหนไม่เห็นมีเลย
เจอไหม
ไม่ เชิญใหม่
กดแล้ว player เอ้าไม่สามารถเล่นได้เชิญได้เฉย
อ่ะ What the fuck อะไรวะ
อ๋อ rank หรือเปล่า rank น่าจะแรง
เออเออว่ะอาจจะไปแล้วไปตายโง่ก็ได้นะแบบไปยืนให้เขายิงตายเงี้ย
อืม
<laughs> มุกตลกที่ไม่ตลกเอาได้แล้วทีม ได้เลยทีมได้เลย ใหญ่คนทีมเกมเลยใหญ่รู้เหมือนกันเลย
อืม
ซีซั่น5เลย
ใช่แล้ว
วิมาแล้วหมดแนะนำ
อืม
ไม่อะ common sense เลย PUBG จีหน้าจอ
<laughs> จีน่าโจ
จีเลยจีเลยน้องแป๊บนึงจะทำไงดีน้อง เฮ้ย มันมีธงประเทศด้วยเราเรียกใครอะ
<laughs>
อะไรอะคุณถูกเชิญให้เป็นผู้นำเลยกระโดดอ่ะ
เฮ้ยเอาลงไหนว่ามาลงไหน
ไม่รู้ตาลงเลยละกัน ลินลาใครมันตั้งชื่อให้วะ
<laughs>
ไหนมาแล้วไอ้น้องไหนคือบินเนี่ย อ่ะปล่อยน้อง ลงไหนดีโปนกี่บ้านน้อง
อืมได้เลยได้เลย
ได้น้องงั้นได้เลยงั้นจัดไปโปนจิงกี่รอเลยรอไกลละไกลละอีกนิดนึงแข็งใจไว้น้อง ทีมพี่ เอ้ลูกน้องข้าตามมาสาวกทั้งหลาย ไปลงโปรจิงกีกันในหำน้อย โปรจิงกีเราอยู่ข้างหน้าลงก็จ้าโปรจิงกี
<laughs>
โอ้โห เจ็ดแค่ลมแบบ ความเจริญ
เฮ้ยไม่ถึงจริงด้วย
ไม่ถึงไม่ถึง ข้างล่างมีบ้านไหมข้างล่างมีบ้านไหมมีไปลงบ้านเลย
<laughs> นี่นี่ นี่นี่ลงนี้ลงนี้ อืม
หวังศูนย์เกินไป
อืม
วิ่งโรดเลยน้อง
อืม
แต่พี่นำเองไอ้น้องแล้วเกิดพี่ตายฝากลูกเมียเขาด้วย
อ่ะได้ได้ได้
เอ้ย เก็บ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 รูดรูดรูดอู้แค่ปืน9 มมก็พิฆาตอสูรได้เลยน้อง
<laughs>
ใครอะเพื่อนอะ
ใช่ใช่
เฮ้ยพีเลขที่อะไรวะ
เลขเออเลขสองเลขสอง
อ๋อนะ
ใช่
อ๋อ เลขคนไงอีกคนนึงหายสาบสูญไปแล้ว
โอ้อีกคนลงนู่นเลยไกลมาก
ลงทำไมไกลๆ
อยู่นู่นเลย
กูไม่ตายนะกูไม่ตายอ่ะ
เดี๋ยวตายคนแรกชัวร์ใช่ใช่
ได้เลย อย่ามาร้องอดควรว่าอย่าชุบนะ
ชุบไม่ได้หรอกไปไม่ถึง
อย่าร้องอดควรนะ
<laughs> อยู่ไกลชุบไม่ได้
อย่ามาร้องอดควรนะว่าทำไมไม่ชุบไปดิ เดี๋ยวดูที่น้อง
<laughs> แล้วขับรถไปช่วยไม่ทันนี่เรียบร้อย
ปล่อยตายเลย ที่แล้ว
เอ้ยเสียงกระสุนเสียงกระสุน
เฮ้ย
<laughs>
มอรีโหลดอยู่
เอาเลขสี่
เรียบร้อยอะไรอะไรไอ้น้องยิงตูดตายหรือกำมอมอเน่าๆ
เสียงเท้าเสียงเท้า
ตายด้วยกำมอมอเน่าๆกระบอกนี้นี่นะ ภูมิใจซะเถิดพี่น้อง
อื ม
เฮ้ย เอ้า9 มม.
หืม <giggles>
อ๋อยังอยู่ยังอยู่เก็บได้สามบอกเหรอ
อืม <chuckles>
อะไรอะวงเหรอวงแคบลงเหรอ
อืม <chuckles>
ไหนรูทเอาให้อิ่มตายด่านหน้าให้ตัวระเบิด
<laughs>
ลงเอากดลงไม่ได้
อืมอืม <chuckles>
ยี่ต้องใช้ปืนพกเหมือนเดิมมีน้อง พี่อ่ะปืนพกมีค่าศูนย์พี่มันต้องแค้นแน่ๆเลยแบบตายด้วยปืนพก
<chuckles>
<laughs> มันต้องร้องโอดครวญ เฮ้ยอยากเก็บอีกอะหิวอะ
เฮ้ย
หิวแสงไงน้อง
<chuckles>
เอ้ยไปดิโชเฟอร์โชเฟอร์หารถดิโชเฟอร์
ได้เลยได้เลย
ไปขับรถเลย
<laughs>
โชเฟอร์นำเลยโชเฟอร์เดี๋ยวซ้อนท้ายเอง
โอเค <chuckles>
เดี๋ยวลูกพี่คนนี้จะซ้อนท้ายเจ้าเอง
<laughs> เอาแถวนี้ไม่มีรถมีแต่รถพังอะดิ
คุณภาพต่ำเหมือนเมืองจีนเลย
อืม
รถเมืองจีนเนี่ยงั้นเดินเท้าเปล่าก็ได้น้อง
<chuckles>
ไม่มีรถใช่ไหมได้เลยงั้นตีนเปล่าอะไรจากว่าแฮร์รี่ตุ่นตีนเปล่าอ่ะตีนเปล่าเอ๊ะ เอ๊ะ
หึ
เอ๊ะ
เฮ้ยเสียงปืนเลยเอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอาไปละเอาไปละ
อ้าวล่วง
เอาไปละ
<chuckles> สามศพ
เอาไปละ ดูด้วยลูกน้องเก่ง FPS ดิโง่ ปืนพกไงปืนพกเน่าๆ
<chuckles>
อ๋อมีเลงอยู่มีเลงอยู่ตอนแรกก็งงอยู่เลงไงวะ
<chuckles>
newbie ไง newbie ไงมึงเล่นใหม่มึงเล่นใหม่น้อง
<chuckles>
ข้างหน้ามีคนไหม
อืม <chuckles> มีชัวร์หลายตี้เลยแหละ <chuckles> เข้าไปแวะ <chuckles> เข้าไปแวะ
สอดส่องข้างนอกรอบนอกก่อนนี่น้อง
<laughs>
โอเคไม่มีวีเลย ไม่มี sniper หรอก easy น้อง สามไปทำหาตรงนั้นวะน่ะ ขอดูก่อนมีของอะไรนะเก็บไหมเอ่ย เก็บ <coughs> มี Desert ด้วยว่ะแต่ไม่เอา
เฮ้ยเอามาเล่นหน่อย
เฮ้ย รถถังที่ใช้ในงานปฏิวัตินี่นะ
<chuckles>
สาธุเจอคนแต่อยากยิงคนได้ปืน9 มม.เน่าๆอ่ะ
<chuckles>
โอ้ไม่มีกระทะเลยเหรออยากเอากระทะไล่ฟาดหน้า โอ้พับจีนต้องมีกระทะดิวะ ไหนพับจีนนี่พับจีนนี่นะ
อืม
หน้าจอแล้วพักผ่อนดีไหม กระโดดโชว์เลยเนี่ยเรียกตำแหน่งเลยน้องอยู่ไหนอะ ไม่มีใครมาแบบเปรี้ยวใส่เลยอ่ะไอพี่ มันกลัวแล้ว
<chuckles>
มันกลัวว่า นี่จะนะ9 มม.ปีศาจ
<chuckles>
ไปดูข้างบนดิพีมีของดีๆป่ะ
อืม
บนเสาเห็นป่ะเออถ้าเกิดมีก็รู้เลยเพื่อนเอาเลยเว้ย
อืม
เอาแล้วตำรวจเถื่อนมาแล้ว เลขอย่างมีอะไรบอกเว้ยชื่อนี้ลายไม่พอก็ลายต่างหาก9 มมไงน้อง ดูดิ มีวะไม่มี
<laughs> บ้านนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน <laughs> ใช่ใช่โอ้โหโมชิกิไม่มีคนเลยเหรอ
ไม่มี เฮ้ย
<laughs> โมชิกิ
นี่ที่ไหนโปรจิกีอะ
ใช่
พวกเขินเลย โอ้ยลุงงี้น่าจะเล็งโปรจิกีดีๆ เสียดาย มีอะไรเก็บบ้างวะไม่มี เฮ้ยถือประแจงเงาโง่ไปไล่ฟาดหัวมันดิ เฮ้ยเมื่อกี้ข้างหน้าเหมือนเห็นคนเดินเลย
เฮ้ยเหรอ
มีป่ะวะ
<laughs>
หรือแค่กราฟิกมันเน่าวะเฮ้ย เล่นในโทรศัพท์กราฟิกมันเน่าเหรอเนี่ย
ภาพก็จะดินน้ำมันหน่อย
เออ ดินน้ำมัน บอก PUBG
ๆ
เสาร์ที่เราเดินไปแล้วรอบหนึ่งป่าวะ
อืม
ไม่มีอะไรแล้วมั้ง ดูดิ นี่ที่นี่ที่เราอยู่ที่ไหนโปชิงกี
ใช่
วงแดง
<laughs>
ทำไมวงแดงวะคืออะไรวะ ไม่เคยเล่นครับ คิดไงการที่อยู่ๆก็โดนลิงหัวจากเนินเขาวะ
ขาก็เปดเลยเหรอ ปืน sniper เลยนะ
กูดูก่อนเลย
ของ snipe ข้างบนนะ
ตาพวกแบบนั่นแหละยอดเขาไกลๆแล้วแม่ง headshot ใส่หัวกูเตะ
ใส่ซุ่มอะใส่ซุ่ม
สายปีศาจร้ายไง สายพวกนี้บอกว่าไว้ใจ พอ
อืม
นี่อะไรวะพี่ไอเครื่องหมายข้างบนหัวเราที่มันเป็นรูปหัวใจคืออะไรวะ
ฮะไม่รู้
รักเธอนะจูจูเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาชาเต้ แค่นี้ก็ไล่เทียมทานละมาชาเต้เนี่ยไล่ฟาดเป็นเด็กช่างเลย
อืม
ดิ อันนี้อะไรเอาทางหลอกนี่ว่ะ
อืม
นึกว่ามีประตู เอ้ยเขาบอกว่าในโบสถ์มันมีพวกแบบห้าวตีนเยอะเนี่ยพี่ ลองไหมลองไหม
เฮ้ย เอาลองดีลองดู
ในโบสถ์น่ะ
เข้าไปเลยในโบสถ์ในโบสถ์
ฉันไม่กลัวหรอกนะในโบสถ์น่ะ
ในโบสถ์
เพราะฉันนับถือพรุษไม่ใช่คริสต์
อ๋อ
จะพักหนึ่งทางขวาเห็นว่าบ้านกระต๊อกเล็กๆควายเน่าๆอ่ะเล็งหัวเราอยู่เว้ย แต่คู่อะคราวนี้ไม่มีใครช่วยเลยนะพี่ว่าเรามากันสองคนโดดๆเลย เฮ้ยหมายเลข4หมายเลข3อยู่ไหนเนี่ย เอารอดเอาเหลือ4 2คนแล้วเหรอ
อืม
เฮ้ยมีแฟร์ว่ะ มีปะโบสถ์ มันก็แค่โบสถ์เหม็นๆไม่มีอะไรเลย โบสถ์เน่าเลย รถนั้นใช้ได้เปล่าเอ่ย น่ะรถคันนั้นน่ะเห็นป่ะ รถไถป่ะ
เฮ้ย <chuckles> รถ
ลองดูถ้าเกิดใช้ได้เราไปรถคันนั้น
<laughs> ขับได้นี่บันเทิงเลย
ข้อมูลด้วยที
อืมเฮ้ยดูเหมือนว่ารถมันขับไปได้นะต้องหารถแบบรถกระบิ่งนะรถกระบิ่ง <chuckles> ใช่ใช่
รถกระเบน รถกระเบนคืออะไรวะ
<chuckles> ก็คือรถกิ่งรวมกับรถกระบะก็เป็นรถกระบิ่ง
เชี่ยขับไม่ได้จริงด้วยวะโอ้โห
<laughs>
บ้านนี้เข้าไปรู้ยังเอ้ยยังไม่เคยรู้
รถนั้นก็ขับไม่ได้นะนั่นน่ะรถพัง <chuckles>
มันใส่ปลาระเบิดใส่รถแม่งเลย
อืม <chuckles>
ดักขอบวงไหม
<laughs>
วงเริ่มบีบแล้วปะ
เอ้ย
ดักขอบวงไหม
<chuckles> ขอบงเลย
เลยขอบวงเอาให้หนุกๆเลยมามันก็โดนปืนเหม็นๆฆ่าตาย เลขสี่ตายนะเลย
โอ้โห
เฮ้ยเครื่องบิน airdrop ปะ
อืมใช่ใช่
อะไรวะ นอกโฆษณาคืออะไรวะ
<chuckles>
มันคืออะไรอ่ะ อ๋อวง ดักไหมพี่ดักไหม
<chuckles> ดักมาเลยมาเลย
มาแพ้ปืนกับมอนเนา
<chuckles>
เพื่อนเราฆ่าไปกี่คนแล้ววะ
เออนั่นนี่ดูได้ปะ <chuckles>
ดูไม่ได้
โอ้โหไม่เห็นไม่มีเลยไม่มี
มีศพหนึ่งน่าสมเพชตายด้วยกำม
<laughs>
บอกเลยกำมน้อง
<chuckles>
แบบอันนี้อะไรกระท่อมกระต๊อบเน่าๆไม่มีอะไรโดนรู้แล้วเอ่ย เฮ้ย ของออกจะดีนไม่มีใครเอาเลยเอา
<chuckles>
ระหว่างนี้เดินดูแบบเผื่อมีคน เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ รถปะ
เอ๋ใช่ใช่รถ
รถปะพีไป
<chuckles> ขับรถกันเด้อ
มี sniper ปะพีไหนส่องดิ
ได้แล้วนี่มี
ถ้าเกิดมีส่องเลยส่องไกลๆนะพีไม่ต้องไอ้นั่นมีมอเตอร์ไซค์กับรถเอาไหนเพื่อนซ้อนสองมา
เฮ้ยมอไซค์เลยเอาเลยเอาเลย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 เออมอไซค์ดีกว่าโอ้ย red zone red zone red zone
เอามอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์วิบาก อ่ะ เฮ้ย
เร็ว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 
มึงเดินถอยเลยเดินถอยเลยเดินถอยเลยเดี๋ยว
อ่ะได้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 
กันแถวบ้านเลย
เฮ้ยจอยไม่ได้ต้องหาบ้านที่กำบังก่อนมันออกไม่ได้ออกไม่น่าออกทัน
ขับ
อะไรเจอบ้านแล้วหลังนึง <chuckles> ไปแอบก่อน <chuckles> หลบ red zone <chuckles> เย้ยกระสุนด้านหลัง
มาแล้ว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 
เอาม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 าครับมา
รถกิ้ง
เย้ยเข้าบ้านก่อนแล้วกันกลัว red zone
มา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 ผีออกมา
มาไม่ขับมาเลยขับมาเลย
ออกมาขับมาแล้ว
เอาลงมาดิขับลงมาเลย
อ๋ออยู่นี่เหรอ
ใจ
เอาไม่รู้โทษ
โอเคโอเค
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาน้องขึ้นมาน้องเอ้ย
เดี๋ยวไปเลยไปเลยเร็ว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 
ไปเลยโอ้
โอ้โหเต็มหน้าเลย
อย่างกับหนังแอคชั่นนี้ได้เลยได้เลยกลายเป็นไมเคิลเบย์เองไอ้น้องนี่หนังแอคชั่นนี่สัตว์
โอ้โหลง ลงหน้าเลย
ยกรอเอาเหี้ยรถ
อ้าวล้ม
รถแม่งขับยากจังวะ แบบ
เอาล่วงเอาหล่นหล่น
เอา วิ่งวิ่งวิ่ง เร็วเร็วเข้า
วิ่งมาแล้วเข้ามาแล้วเร็วเร็วเข้าไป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 ขึ้นขึ้นขึ้นไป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 
มาเข้ามา เร็ว ระทึกจังวะ
ลงตรงหน้าเลยระเบิดตูม
โอ้โหมึงเอ้ย
แอคชั่นเลย
อย่างกับหนังบูไซไฟโอ้โห red zone มันน่ากลัวอย่างนี้เนี่ย แบบข้างในมีคนปะวะ ว่ามีไหม
มีเพื่อนเราอะอยู่ตรงนั้นอะ <laughs> อยู่ตั้งไกลเลยไปดูทำ
บีบแต่เรียกเลยบีบแต่เรียก
ไปทำอะไรอะ
เออเฮ้ยพีขับดิพี
อ่ะลองขับดูลองขับดู
ไป
อ่ะเออมามามา
ไปเลยแค่นี้ก็ระทึกทานละเออไปหาเลขสาม
ไปหาเลขสามกันเถอะ อืม
อย่าขับคุณอย่าขับอย่างนั้นดีเพื่อนจะรถระเบิดเลย
ได้เลยได้เลย
คิดถูกไปเดี๋ยวเอามอไซค์ดูลาฮานไปเนี่ย
เย้ย
เฮ้ยเอาหลุด
อ้าวเอาขึ้นมาขึ้นมา
ไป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 
โอเค
พี่ดูลาฮานขับยากจังวะ เอาเลขสี่อยู่หลังเหรอ
<laughs>
เอาเลขสี่ก็มีรถวะ
ใช่
ทางขวามี airdrop อยู่เห็นไหม
เห็นแล้วไปหาเลขสามกันดีกว่า
เออ สามไปทำอะไรอยู่ตรงนู้นวะเฮ้ยมันดักฆ่าวะ
เยอะ <laughs> ความ
เฮ้ย APC ที่น่าจะคอหักตายมาไม่ไว้ใจ เฮ้ยผีข้างหน้ามีคนชนไม่ให้หัวแตกเลยปะ
เอ้ยได้เลยได้เลยคนเหรอ
เฮ้ยหวัดดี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  ตายวะตายวะ
เอาไม่ตายเอา
ไม่ตายขับไปทำศพไม่ตายใช่ไหม
อืม
ได้เลยน้อง มาแล้ว รถปีศาจลงเลยอย่างนี้ต้อง ลงอย่างนี้ต้องลงแล้วก็ ลงแล้วนี่หว่า ลงแล้วไอ้น้อง
เอาอีกคนขับมา <laughs> ชนเอาไม่ได้
เอ้ยพี่
หืมอะไร เอ้ยคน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 เร็วเร็วเร็วอุ้ยสองตัวเลยสองตัวเลย
นู่น หมด
เออ
เออดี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 
เดี๋ยวบอกเอา reload อยู่โอเคมีคนเก็บให้แจ๋วแจ๋ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเคพี่ลินลาย กูเน่ามากเลยเราที่ชื่อว่าเอ็ม9 มม เฮ้ยที ข้างหน้ามันรถสี่ล้อวะ
ใช่
ไปเราไปเอารถสี่ล้อเลยเอ้ยเดี๋ยวจะนั่งรถของหมายเลข4ไปดี
รี่มานั่งได้สองคนนี่ไปรถเราอ่ะนั่นน่ะข้างหน้า
เออ ดูละหารแม่งไม่ใช่คำตอบอะ ขับเลย
<laughs>
แค่นี้ก็ปีศาจร้ายแล้วจนเราไม่ตายไม่ได้เลยคันนี้น่ากลัวเลยมึง ไม่ตายไม่ได้เลยเดี๋ยวกูจะพาไปเจอชั้นยมให้ ชนเพื่อนตายปะ
เฮ้ย
ชนเพื่อนตายปะถ้าเกิดชนเพื่อนอะ ไม่เอาดีกว่าไม่อยากเป็นคนบาป มีเร่งความเร็วด้วยพี่
อืม
เฮ้ยข้างหน้ามีคนขับรถต่อ
เฮ้ยคน
ไหน
เอ้ยหนังวูแล้วยิงเลยยิงเอ้ยนี่ <laughs> ใช่ใช่เอามันขับไปนู่นแล้ว
ข้างหลังเหรอ ไปซ้ำเฮ้ยหนังไล่ล่าบูแอคชั่นไอ้น้อง
เอ้ยยิงยิงเอาไปไหนแล้วเอา
เก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อน
ได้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  reload ขึ้นเขาไปแล้วนะข้างหน้า
เดี๋ยวกูขับ ได้เลยกูจะปีนเขาตามไปเอง เมื่อกี้เพื่อนเราดักอยู่ไม่ใช่เหรอวะแล้วเพื่อนเราหายไปไหนอ่ะ กูไม่ต้องจอดเลยเพราะมันอยู่ในวงละ อยู่ไหนวะพี่กวาดตาหาดิ อยู่นั่นปะ
เอ้ยนั่นนั่นนั่นอยู่แล้ว
สองคันเลยปะ
<laughs> ขับไปแล้วลงมาแล้วเอาเลยมา
อย่างนี้ต้องชนแล้วหนี <laughs> อุ้ยอุ้ยเหินเลย
เฮ้ยสองตัวสองตัวไหวเปล่าไหวเปล่า
ไหวโอ้
เยอะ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 เอือล่วง
ชนล้มละหนึ่งคน
อีกตัวอีกตัวเร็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 ว
อยู่ไหนวะ ล้มปะ ล้มปะ
อีกคนเอาล่วง
เอา
ไปลง
อ่า
อะคืออ่ะ
เอา สะพานมือโยนระเบิดหย่อนมาหน้าแตกยกวง ยังไงครับพี่น้อง
เฮ้ยรถมาแล้วรถมาแล้ว
เอาเร็วอ่ะ
สองคันเลยวะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเห็นเปล่าเห็นเปล่า เห็นด้วยเอา
เอา
เอาเห็นด้วยวะ
เฮ้ย
เอาชนเออ
โลโลแล้วนะ ตายแพ้เรียบร้อย
เออ
เฮ้ยได้ที่3อีกเหรอ
โอ้ที่สามโอ้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีแฟนครับเย่